สวัสดีครับ ชาวลัคนาราศีมีนนะครับ โชคลาภวันที่หนึ่งธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ตอนนี้สามารถร่วมเป็นผู้มีพระคุณแล้วนะครับนะสนับสนุนรายการได้ที่เลขที่บัญชีได้เลยนะครับ และยังไงก็แค่กดแชร์กดไลค์ก็ขอแหมเป็นพระคุณอย่างสูงนะครับ ชาวลัคนาราศีมีนเนาะ อ่าหลายท่านก็ส่งค่าน้ำค่ากาแฟมาให้ก็ขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งนะ ก็มีโชคมีลาภกันเนาะหนึ่งธันวาคมนะที่ผ่านมาก็แหม ก็ถือว่า ผลงานพอใช้ได้ <laughs> นะชาวลัคนาราศีมีนโอ้โหดาวเรียงตัวสวยมากเลยคุณ ดูสิเนี่ย นะ เนี่ยดาวเรียงตัวกัน เก้าราศีติดนะรวมลัคนาด้วยนะครับก็สวยงามนะครับดาวเรียงตัวสวยแทบจะเกินครึ่งจากราศีเลยนะอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าดาวมีกำลัง คือเขาทำหน้าที่กันได้ เขาเรียกว่าชัดเจนนะครับเขาทำหน้าที่กันได้ชัดเจนนะเรียกว่าเบ่งกำลังกันเต็มที่เหมือนกับบ้านทั้งหลังอยู่คนเดียวนะมีพลังนะครับอ่ะหนึ่งธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ก่อนอื่นต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าวันนี้คลิปนี้เราเอาเฉพาะโชคลาภหนึ่งธันวาอย่างเดียวนะครับส่วนดวงนั้นดวงเดือนธันวาได้ทำไว้ให้แล้วไปติดตามย้อนหลังได้นะครับแล้วก็จะได้ขอเวลาในการทำการบ้านเพื่อจะนำดวงปีหกห้าภาพรวมมาให้ท่านได้รับชมรับฟังจะได้มีเวลาวางแผนกันเนาะจะทำอะไรในปีถัดไปนะหนึ่งธันวาเป็นวันพุธครับ บริวารอายุเดชศรีราหู ราหูเป็นสี นะครับราหูไปอยู่ในเรือนศุกร์ ศุกร์มาอยู่ในเรือนพฤหัส อ่า พฤหัสก็คือดาวประจำตัวของท่านพฤหัสมาอยู่ที่ราศีกุม บ้านของราหู ปริวัติเกษตรนะเขาได้ปริวัติเกษตรกันนะครับถือว่าตำแหน่งนี้ใช้ได้สวยงามนะเนี่ยดาวราหูดาวเจ้าเรือนเขาก็ไปอยู่ในเรือนศุกร์เนี่ยเขาก็สลับกัน เขาเรียกว่าเกษตรแลกเรือนนะเกษตรแลกเรือนหรือปริวัติเกษตรนะนั้นสวยนะ ดาวพฤหัส นะครับ บอกว่าดาวพฤหัสตกวินาศ วินาศก็วินาศไปสิไม่เป็นไรก็คราวที่แล้ววินาศก็มาเต็มๆเลยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยมาเต็มๆเลยจริงๆนะดาวเสาร์เขาก็มีกำลังอยู่นะดาวเจ้าเรือนลาภะถูกไหมอ่าแต่ก็ถือว่า เรียกว่าเอาไว้พิจารณาอีกอีก อีกนิดนึงแล้วกันนะครับนะเอาไว้พิจารณาก่อนตอนนี้ต้อง ยกให้กับสามดวงเนี่ยเขาปริวัติเกษตรกันสวยงามอีกจุดหนึ่งที่เราจะพิจารณานั่นก็คือ เวลาประสงค์ นะสิบหกนาฬิกานะสี่โมงเย็นเนี่ยลัคนาอยู่ที่ราศีเมษอยู่ในภพการเงินท่านนะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนจะบอกว่าไม่มีโชคลาภก็ไม่ได้นะครับ ลัคนาราศีเมษสิบองศาสี่สิบสี่ลิบดาสิบองศาเนี่ยสามลูกนวางและเข้าสี่สิบสี่ลิบดาก็นวางลูกที่สี่นวางลูกที่สี่นวางของดาวจันทร์ จันทร์อยู่ที่เรือนของดาวศุกร์เนี่ยศุกร์เป็นมหาจักรอยู่ในเรือนพฤหัสอ่านะครับก็อยู่ในเรือนที่เป็น ภพการงานแล้วก็เรือนที่เป็นดาวประจำตัวของท่านอยู่ด้วยนะครับก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับอ่ะแล้วดาวจันทร์นะอยู่เจ็ดองศายี่สิบลิบดา หนึ่งนวางเท่ากับสามองศายี่สิบ เจ็ดองศายี่สิบนวางลูกที่สามนวางลูกที่สามเป็นนวางของดาวพฤหัส ชัดเจนนะพฤหัสเด่นจริงๆนะพฤหัสแล้วก็ธาตุลมใช่ไหมอ่ะตีโกนธาตุลมเข้าไปอีกชั้นหนึ่งนะ เนี่ยถือว่าสวยงามนะครับ ชุดนี้ก็ได้ ชุดนี้ก็ได้ นะ นี่นะ ศุกร์ราหูพฤหัส หนึ่งชุดพฤหัสเกตจันทร์อีกหนึ่งชุดนี่คือดาวที่เขาถึงกันแล้วก็เขาเรียกว่ามีผล ดีต่อดวงชะตาเอางี้ดีกว่าใช้คำนี้ดีกว่านะครับก็มันเป็นหลักของโหราศาสตร์ว่ากันไปนะส่วนท่าน จะเขาเรียกว่าถ้าเป็นตัวจริงเสียงจริงอ่ะเขาก็จะต้อง ดูหลายทางถูกไหม เออบางท่านก็จะไปชอบเรื่องของการคำนวณตัวเลขสถิติว่ากันไปอันนี้ก็เรื่องของดวงดาวว่าดาวเด่นในวันนี้มีกำลังอะไรต่างๆนานาเนี่ยก็จะส่งผลดี นะก็เป็นหลักอีกข้อหนึ่งให้ท่านคอยพิจารณาแล้วกันนะครับเนี่ยประมาณนี้นะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนะแต่ถามว่าชาวลัคนาราศีมีนมีโชคไหมโชคลาภมันมาแบบช้าๆมาแบบเรื่อยๆมาแบบเรียงๆแต่มั่นคงเนื่องด้วยดาวเสาร์ดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นเกษตร นะพฤหัสอยู่พระวินาศไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวปีหน้า ลีลาจะสุดยอดเพราะอะไร ดาวย้ายเยอะอีลุงตุงนังเลยนะดาวจะเรียกว่าเนี่ย ปีหกห้ามฤตยูจะย้ายจากเรือนการเงินท่านแล้ว ไอ้ความไม่แน่นอนความพลิกผัน นะมฤตยูเรียกว่าภัยอาเพศ นะเนี่ยมาอยู่ในเรือนการเงินของท่านเจ็ดปีแล้วครับจะเจ็ดปีแล้วปีหกห้าจะย้ายไปแล้วนะดีไม่ดีค่อยว่ากันอีกทีนะครับอันนี้เรายังคือดาวน่ะมีทั้งดีทั้งร้ายอย่าไปกลัวครับดาวเสาร์เนี่ยเหมือนดาวร้ายดาวแห่งโทษทุกข์ดาวเสาร์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะของท่านฉะนั้นโชคลาภของท่านเนี่ยเวลาได้มาเนี่ยนะ ได้มาแบบเนื้อเนื้อเน้นเน้น นะเสาเนี่ยที่ดินงั้นชาวลัคนาราศีมีนชอบ สะสม หลักทรัพย์ชิ้นใหญ่ๆและที่ดิน เห็นไหมและทิศทางดีดาวเสาร์เป็นดาวที่เขาเรียกว่ามั่นคงเพราะอะไรดาวประจำตัวของท่านก็คือดาวพฤหัส ท่านเป็นคนที่ใช้สติปัญญาใช้เหตุผล และพฤหัสของท่านเป็นพฤหัสแบบอยู่ในธาตุน้ำไงเข้าใจไหมราศีมีนเป็นราศีธาตุน้ำเมื่อดาวพฤหัสมาอยู่ในธาตุน้ำเนี่ยไอความคิดความอ่านเนี่ย มันก็จะค่อนข้างที่จะเขาเรียกว่า เป็นหลักวิชาการและนาบเนิบนะไม่เหมือนดาวพฤหัสที่อยู่ราศีธนูธาตุไฟอันนั้นเขาจะเป็นลักษณะที่การเขาเรียกว่าผลิตนวัตกรรมคิดสร้างสรรค์อะไรอย่างนี้ก็ว่ากันไปแต่ของท่านจะเป็นหลักทฤษฎีนะฉะนั้น เวลาที่จะสร้างความมั่นคงมั่งคั่งในชาวลัคนาราศีมีนก็จะชอบอะไรที่มัน มั่นคงใหญ่ๆนะไม่ไม่เน้นเก็งกำไรเน้นความมั่นคงเติบโตในระยะยาวเพราะว่าดาวเจ้าเรือนลาภะคือดาวเสาร์ ว่าแล้วก็แหมเนี่ยเสาร์ก็ตามมาห่างๆก็อย่าประมาทนะครับมีโอกาสเช่นเดียวกันนะครับใช้ได้เลยทีเดียวนะสำหรับชาวลัคนาราศีมีนก็หนึ่งธันวาขอให้มี ความสุขความเจริญความโชคดีมีโชคลาภกันทุกท่านนะครับเดี๋ยวปีหกห้าเรามาว่ากันแบบเต็มๆนะครับก็ติดตามกันได้ในคลิปต่อไปครับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับขอให้โชคดีทุกท่านครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับที่ท่านเห็นอยู่คือดวงพิชัยสงครามนะครับ ทำไว้เพื่อบูชาดวงชะตา นะครับก็ถ้าท่านสนใจนะก็ติดต่อมาได้ทีนี้ผมจะรีวิวให้สั้นๆ นะครับเป็นเป็นคลิปแนะนำนะครับเดี๋ยวจะมีการ อธิบายไว้เป็นคลิปต่างหากนะครับก็ดวงพิชัยสงครามเนี่ยการจะหาได้เนี่ยต้องคำนวณด้วยมือนะเพราะว่าเป็นศาสตร์ชั้นสูงต้องวางลัคนามหานาทีห้าชั้นแล้วก็ต้องคำนวณด้วยมือซึ่งจะถูกต้องแม่นยำ นะครับเพราะว่าในการ ใช้โปรแกรมคำนวณทั่วไปเนี่ย เวลาที่ดวงชะตาคาบเกี่ยว นะครับก็ โปรแกรมเนี่ยอาจจะแบบปัดขึ้นปัดลงอะไรอย่างเงี้ยทีเนี้ยอันเนี้ยจะได้ตำแหน่งที่แท้จริงนะเห็นไหมจะได้ตำแหน่งการคำนวณตัวเลขต่างๆนะครับ แล้วเมื่อได้ดวงชะตาของท่านมาแล้วเนี่ยก็จะบรรจุดวงชะตาท่านไว้ตรงกลางเนาะล้อมรอบด้วย ยันเขาเรียกว่าเพชรพยุหะหรือเป็นค่ายกลน่ะเหมือนกับท่านเป็นผู้นำทัพอ่ะแล้วก็ เนี่ยมีทหารลายล้อมรอบนะและบรรจุด้วยคาถาบาลีนะห้าสิบหกบทนะหัวใจคาถาห้าสิบหกบทก็เรียกว่า ดีทั้งในด้านของพุทธคุณ นะในการบูชาดวงนะเนี่ยมีคำนวณได้ทั้งหลักอินทพาธและบาทจันทร์นะครับ แล้วก็นี่สองดวงนี้ก็คือดวงขับหมายถึงว่าการ เขาเรียกว่า เสริมดวงในจุดที่ดีแล้วก็แก้ดวงในจุดที่เสียการทำดวงพิชัยสงครามนี้ท่านก็เขาเรียกว่าดีในแง่มหาอุด และมหาลาภ นะก็คือ พูดง่ายๆว่าแก้ในจุดที่เสียแล้วก็เสริมในจุดที่ดีนะใครมีไว้ก็เป็นการเขาเรียกว่าเสริมมงคลดวงชะตาเพราะเป็นดวงชะตาของท่านเอง นะครับ มันคือการเขาเรียกว่า เสริมดวงให้กำลังใจแหละนะและเวลาเราไปบูชา เทพเจ้าองค์ไหนหรืออะไรก็ตามเนี้ยก็ก็ดีแต่ว่า อย่าลืมตัวเองนะเนี่ยการทำดวงพิชัยสงครามก็คือการการเริ่มที่ตัวเองการทำด้วยตัวเองด้วยนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็ติดต่อมานะครับเพราะว่ารายละเอียดเยอะนะครับรายละเอียดเยอะ นะครับก็เลยต้องขออนุญาตนะครับ รีวิวไว้สั้นๆแล้วกันนะครับแล้วก็ถ้าท่านใดสนใจนะก็ติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรข้างล่างนี้นะครับ ขอบคุณครับ